สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า ZENONIA Chronobreak นั่นเองนะครับเป็นเกมที่หลายๆคนรอคอยนั่นเองนะตอนนี้ทางค่าย Com2uS นะครับก็ได้เปิดให้บริการเป็นทางการในเวอร์ชั่นเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับ Open World MMO เกมนี้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันเลยโอเคครับผมเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองมาอยู่ในช่วงสงครามมันก่อนนะอันนี้จะเป็นช่วง prologue ของทางค่ายเกมเขานั่นเองท่านผู้ชมครับที่จะให้เราแบบต่อสู้แอนิเมชันแล้วก็เล่นตัวละครเทพๆแบบนี้ครับผม เอาเรื่องนะอยากเล่นตัวนี้ตลอดเลยไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวผิดคอนเซปต์เกมนะ นี่โอ้ my god มี cutscene เข้ามาเป็นระยะระยะเนี่ยตอนนี้ตัวเกมมีแค่เวอร์ชันเกาหลีอย่างเดียวนะครับยังไม่มีเวอร์ชัน global แต่อย่างใดนะ ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยไม่มี skill อะไรเลยเหรอ อ่ะ ช่วยเพื่อนลุมหน่อย นี่ เอาเราต้องไปตรงนู้นนะครับผู้ชมครับไอ้ตรงนั้นไม่ใช่เป้าหมายเรานะเราต้องไปจุดอื่นนะ โอ้ my god ถล่มกันมาแล้วเดี๋ยววิ่งมาทางนี้ก่อน เอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย กราฟิกก็ดูดีนะครับเป็นสไตล์การ์ตูนของค่าย Com2uS เขานั่นเองนะครับมันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเนาะทางด้านกราฟิกแล้วก็บรรยากาศโดยรวมนะ นี่ครับ โอ้รถถังอะไรวะเนี่ย โอ้ my god เกมนี้มันจะดูล้ำเวอร์นะรถถังเวทนะผู้ชม ดูครับ ตูมนะ หายหมดครับ หายหมด สู้กันมาตั้งนานนะ ใช้แค่รถถังเวทก็จบละ โอเคครับผมต่อมาเรามาหน้าสร้างตัวละครกันนะสำหรับหน้าสร้างตัวละครนะครับจะมีตัวละครทั้งหมด4ตัวละครนะแต่ตรงนี้มันไม่มีรายละเอียดบอกนะครับผมเลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเผ่าหรือว่ามันเป็นอะไรนะครับหรือว่าเป็นแค่อาชีพนะครับเราเล่นตัวละครตัวนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ไปดูหน้าการสร้างตัวละครนะ ก็สามารถเรนดอมได้เลยนะครับแบบไหนก็ได้แล้วแต่นะจะแต่งแปลกประหลาดเอาสวยหรือเอาเซ็กซี่ตามท่านผู้ชมชอบเลย สมมติว่าผมเอาประมาณนี้นะ อันนี้มีชุดให้ ดูด้วยเฮ้ยอันนี้เท่อะ แล้วก็ใส่ชื่อตัวละครแล้วเดี๋ยวไปเจอในเกมครับ โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับอันนี้จะเป็นกราฟิกภายในเกมเนาะเกมนี้ก็จะเป็น Open World MMO นะครับตัว map ก็จะมี map แรกมันเปิดดูได้ไหมเนี่ย ยังเปิดอะไรไม่ได้นะครับเล่นตาม quest ก่อนตัวภารกิจจะอยู่ด้านขวามือนะครับจะเป็น auto quest อยู่แล้วเนาะสำหรับตรงนี้ท่านผู้ชมครับ นี่ครับเดินกันแบบ easy นะ skip รัวๆเลย คือตัวเกมยังมี ปุ่มนะครับที่เป็น skip ภาษาอังกฤษอยู่อะไรแบบนี้ด้วยนะ เฮ้ยเราข้ามได้ไหมเนี่ยเราไม่อยากจะดูอ่ะ ผ่านแบบรวดเร็วนะครับเพราะว่าไม่อยากจะดูตัวเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ตัวอาวุธอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถใช้ได้ทุกอาวุธเลยหรือเปล่านะครับหรือว่ามันเลือก ผมเลือกธนูแล้วกัน ไปที่อาวุธนะครับนี่ครับ คือมันเหมือนมันไม่ได้ล็อกตัวอาชีพมาตั้งแต่แรกนะก็คือสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะเราเลือกธนูแล้วกัน
저게 리그릿 아저씨가 말 한 몬스터?
มาครับ โดนกันหน่อยโดนกันหน่อยโดนกันหน่อย
조심해!
จัดไปวัยรุ่นจัดไปวัยรุ่น
널
มีอาการกระตุกเล็กน้อยนะเพราะว่านะตอนนี้มือถือค่อนข้างร้อนนะครับหลังที่โหลดเกมเสร็จแล้วก็เข้ามา test เกมเลย <laughs> ค่อนข้างร้อน เนี่ยเริ่มมีอาการกระหน่วงนะครับแล้วก็ด้วยเนื่องจากตัวเกมมันเป็นเซิร์ฟนอกนะจะเห็นเวลาที่ผมอัดนะอยู่ประมาณสักตี 2นะครับนี่
얘네들에게
เวลาที่ผมอัดเนาะ ประมาณนั้น
하는 수 없 지.
นี่
빨리 가 보자.
โอเค Auto Quest MMO ทั่วไปใช่ไหมตัวกราฟิกก็ถือว่าใช้ได้นะเป็นเกมที่หลายๆคนรอคอยสำหรับซีรีส์เกมตัวนี้นะครับนะตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปหรือใครไม่รีบก็อาจจะต้องรอลุ้นในส่วนของตัวเกมที่อาจจะมีเวอร์ชัน global แต่ต้องรอ6เดือนหรือถึง1ปีนะครับหลังจากที่ตัวหลักเปิดอะไรแบบนี้นะหลายๆเกมก็เป็นแบบนี้แหละ ข้ามเลยนี่ ชุดน้องเท่แล้วอ่ะท่านผู้ชม โอเค
멀리 뭔가 보 이는 것 같은데
เลเวล 2 แล้วนะครับ เดินมานิดหน่อย
저 게 레오성이겠지?
เลเวล2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยากเห็น skill ตัวละครเราจังเลยว่ามันจะลังการหรือก็เท่กันประมาณไหนนะ map ก็ยังเปิดไม่ได้เนาะต้องเล่นไป quest 4-2 ก่อนถึงจะเปิดตัว minimap ได้เหรอ <laughs> โคตรไกลเลยนะ 4-2 อ่ะ นะวิ่งกันไป สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะ นี่ครับ
이 녀석이 대 장인가?
อุ้ยเจอบอสแล้วเหรอ
엄청나게 사악한 기운이 느 껴져.아 까의 몬스 터와는 달라.조 심해.
อ่ะ โจมตีโชว์หน่อยดิ นี่ครับ บอสแล้วไงอ่ะบอสแล้วไงอ่ะช่วงแรกเราเทพอยู่แล้วเราเทพอยู่แล้ว เราเทพอยู่แล้วนี่นี่นี่ โอ้โหโจมตีช้าไม่น่าเลือกธนูมาเลย น่าเลือกเอาโจมตีระยะประชิดนะ นี่นี่เรียบร้อยไปครับ ในที่สุดเขาก็สู้เราไม่ได้นะ skip ข้ามไปแบบรวดเร็ว มา ตอนนี้เราหลุดมาสู่โลกความจริงแล้วนะครับกราฟิกใครที่ชอบ Genshin Impact นะ <laughs> มันใช่เลยหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะ Seven Knights อะไรแบบนี้นะ
리그릿 아저씨를 알다니.
ว่ากันไปครับ
게다가 무려 리그릿님이라고 했어.
นี่กระตุก
아까 그
อย่ากระตุกเลย
쓸 까?
เหมือนคนจะเล่นธนูกันเยอะใช่ไหมเนี่ยหรือว่ามันเป็นตัวละครเสริม
이 홀리스가 있다지만 기사들이 너무 물러터진 거 아니 야?
วิ่งไปครับ3ตัวรับ quest
긴장감이 전 혀 없 네.
แล้วก็เดินไปส่ง quest ใช่ไหม ส่งในเมืองดิโอ้โห เดินมาในเมืองเลยเหรอ แค่ภารกิจตรงนี้นะ โอเค ปึ๊บ
항구와는 완전 다른 분위 기네.
เราก็เดินเข้าไปในเมืองต่อนี่ครับตาม quest นะตามสไตล์ MMO นะท่านผู้ชมครับส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยแตกต่างกันนะแตกต่างกันที่ตัวกราฟิกตัวละครแล้วก็บรรยากาศโดยรวมภายในเกมนะ
이렇게 태평해도 되는 거야?
นี่ครับ วิ่งยาวไปนะครับเดิน quest อีกแล้ว
프레이 선물이나 고르러 가 자.
วันๆก็เดินแต่ quest นะ <laughs> เดี๋ยวจะมีคนถามว่าทำไม MMO ออกมาเยอะจังคือ MMO เป็นเกมที่มีผู้เล่น
하게 만들어진
นะเรามาเล่นต่อสักนิดนึงนะผู้ชมครับ
꽤 공들여서 만든
เดินมาบริเวณด้านหน้าเลยนะ ก็ถือว่าเป็นเกม MMO อีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ใครที่ชื่นชอบกราฟิกสไตล์อนิเมะแบบนี้น่าจะชอบเกมประมาณนี้นะครับนะ ส่วนระบบอื่นๆผมว่าไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ
이 몬스터들은
จัดไปดิ จัดไปดิ นี่จัดไป จัดไป จัดไป ที่แตกต่างก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่เป็นชุดแฟนซีต่างๆนะ เนี่ยเหมือนมันแยกเป็นธาตุด้วย แล้วก็เวลาใส่ชุดพวกนี้มันจะมีพวก status เพิ่มเติมนะครับ เห็นปะเฮ้ยแต่ดีนะเขาทำค่า strength อะไรพวกนี้มาเป็นภาษาอังกฤษให้นะ ไม่ต้องเป็นเกาหลีนะ ถือว่าช่วยผู้เล่นนะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่น ดูดิ เนี่ยจะมีบอกนะ อันนี้เด่นอะไร ชุดนี้เด่นอะไรนะครับ เหมือนชุดแรกจะดีกว่าเลย ชุดเนี้ย นี่ก็มีค่อนข้างเยอะนะ มีหลายระดับ โอเคครับผม ก่อนที่จะจากกันไปนะตอนนี้เมนูผมก็เปิดประมาณนี้นะ เมนูแรกก็จะเป็นชุดของตัวละครหลัก อันที่2ก็จะเป็นชุดของตัวละครนี้ครับ นี่ครับ คู่หูของเรานะ อันนี้จะเปลี่ยน เฮ้ย ตัวนี้น่ารัก <laughs> เนี่ย คือจะเปลี่ยนรูปทรงตัวละครไปเลยนะครับ เป็นพูดเนาะ มีหลายธาตุด้วยนะ มีระบบธาตุเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะครับ อันนี้ล่ะ อ่านไม่ออกนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก quest ภารกิจต่างๆ เพิ่มเติมตัวนี้ล่ะ ตัวนี้จะเป็นพวก Battle Pass นั่นเองนะครับ แบบฟรีแล้วก็แบบเสียเงิน หลักๆก็ประมาณนี้ มีจดหมายดูที่เขาแจกอะไรบ้าง เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า กล้องถ่ายรูปก็สามารถถ่ายรูปตัวละครกันได้นะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับเกมตัวนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ